You make me feel so.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Arsenal U21 Channel นะครับผม เย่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 ก็โอ้โหช่วงนี้นะเชื่อว่าทุกคนน่าจะกำลังอิ่มเอมนะครับกับบรรยากาศฟุตบอลของอาร์เซนอลเรานะโอ้โหเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มดีมากนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่อัดคลิปนะก็คือเป็นวันจันทร์นะครับก็คือเมื่อคืนเนี่ยเพิ่งชนะเวสต์แฮมมาด้วยแบบ เหนื่อยนิดนึงเล่นไม่ดีแต่ก็โอเคเก็บ3แต้มมาได้เนาะก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปนะครับผมเย่เย่เย่แต่นะครับในคลิปนี้ในวันนี้นะฮะเราไม่ได้มาพูดถึงในเรื่องของการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะครับแต่เรามาพูดถึงประตูคนนี้นะฮะนี่เลยตามหัวข้อนี้เลยนะครับ อาเธอร์โอคอนโวผู้รักษาประตูมือ3ที่คุณต้องรักเขานะครับผมคือต้องเกริ่นก่อนว่าประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็มีสื่ออย่าง go.com นะครับผมได้มีการไปสัมภาษณ์โอคอนโวนะครับเป็น Exclusive เลยนะครับผมก็มีการพูดคุยหลากหลายประเด็นเลยแล้วผมก็รู้สึกว่า มันน่าสนใจ นะครับเด็กคนนี้ เขามีของและผมอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเขามากขึ้นนะครับว่าเขาเป็นมายังไงและเป้าหมายของเขาในอนาคตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะฮะก็ต้องมากราบขอบคุณลูกค้าของเราก่อนนะครับผมนั่นก็คือ BK8 นะครับผม BK8 นะครับผมเว็บออนไลน์อันดับ1ในเอเชียนะครับผมสามารถแอดไลน์ไปได้เลยหรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้เช่นกันนะครับผม BK8 นะครับขอบคุณครับฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะ โอเค มาและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ากับอาร์เธอร์โอคอนโวนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่าผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะ คุ้นหน้าคุ้นตากับชื่อของเจ้าหนูคนนี้มาไม่มากก็น้อยแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าปัจจุบันนี้น้องเป็นมือ3ของทีมเรานะมือ1ก็คือแรมเดลใช่ไหมมือ2เป็นแบนเรโน่แล้วก็คนนี้แหละมือ3นะครับโอคอนโวแล้วก็มีชื่อในเกมบอลถ้วยบ่อยนะครับหรือแม้กระทั่งบอลลีกในช่วงหลังเนี่ยก็มีชื่อบ่อยเช่นกันนะฮะผม ทุกคนต้องย้อนไปก่อนนะครับย้อนไปเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับช่วงที่ผ่านมาช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่วุ่นวายมากๆของทีมเรานะครับและเช่นกันเป็นช่วงที่วุ่นวายมากๆของโอคอนโวเช่นกันนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วเนี่ยนะครับโอคอนโวเหลือสัญญากับอาร์เซนอลเนี่ยเพียงแค่1ปี นะครับและเขาก็กำลังครุ่นคิดอย่างหนักเลยว่าเอาไงดีวะ จะต่อดีไหมจะมีอนาคตกับทีมไหมหรือว่าจะไปเล่นที่อื่นดีก็กำลังคิดหนักคิดหนักนะครับแต่ว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยอยากต่ออยู่แล้วอยากที่จะเก็บเขาไว้ใช้งานอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ ครุ่นคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจนะครับตัดสินใจทำตามเสียงหัวใจตัวเองนะฮะโดยการต่อสัญญากับอาร์เซนอลออกไปอีก4ปีนะครับผมโดย โอคอนโวเนี่ยเขาอยู่อาร์เซนอลมาตั้งแต่7ขวบแล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าการตัดสินใจต่อสัญญาในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆของโอคอนโวนะฮะเพราะว่า หลังจากที่เขา ประกาศต่อสัญญายาวออกไป4ปีแล้วเนี่ยเขา ก็ได้รับโอกาส นะครับผมให้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่มากขึ้นนะฮะจากตอนแรกเนี่ยเป็นเพียงแค่ประมาณมือ4เลยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นก็ยังมีทั้ง แรมเดลเลโน่แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ยังมีเอมี่มาร์ติเนสอยู่ใช่ไหมครับเขาก็ไม่ค่อยได้โอกาสมากแต่ในปีนี้เขาถูกผลักดันมาเป็นมือ3ของทีมนะครับและได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่อยู่อย่างสม่ำเสมอ นะฮะโดยคนที่ให้โอกาสของคนที่ให้โอกาสเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครนะครับบอสนั่นเองนะฮะมิเกลอาร์เตต้านะครับอาร์เตต้าเขาบอกว่า เด็กคนนี้ดูแล้วมันเก่งรูปร่างมันดีมีของนะก็เลยให้โอกาสขึ้นมาซ้อม นะครับผมแล้วก็อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าโอคอนโวเนี่ยอยู่กับอาร์เซนอลมาตั้งแต่7ขวบ นะครับตั้งแต่7ขวบ โดยโอคอนโวก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ในช่วง7ขวบเอาไว้ด้วยนะครับโดยเขาบอกว่าการที่เขาได้เซ็นสัญญากับอาร์เซนอลเนี่ยแล้วก็ได้โอกาสลงเล่นอยู่ในทีมชุดใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมแบบคาด ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเวอร์มากนะครับว่าแบบเฮ้ยมันคือเรื่องจริงเหรอเนี่ยผมแบบไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะว่าสโมสรนี่คือสโมสรที่ผมรักที่ผมเชียร์มาตั้งแต่เด็กและผมเป็นสโมสรที่ผมเติบโตมานะฮะแล้ววันนี้ผมได้อยู่ในทีมชุดใหญ่แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะครับอันนี้โอคอนโวบอกนะฮะโอคอนโวบอกว่าเด็กๆทุกคนในเฮลเอ็นเนี่ยนะฮะใฝ่ฝันนะครับใฝ่ฝันที่จะลงเล่นให้กับอาร์เซนอลชุดใหญ่กันทั้งนั้นแหละนะครับผมและเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นเด็กคนนึงที่มีความฝันแบบนั้นเช่นกันนะครับแต่เขาก็ไม่เคยคาดคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับเขาแล้วก็เกิดขึ้นได้เร็วแบบนี้นะฮะเขาบอกว่าโหเนี่ยมันเป็นอะไรที่ crazy เป็นอะไรที่บ้ามาก เป็นอะไรที่บ้ามากเลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าวันที่เขาเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะครับแล้วเขาก็ยังย้ำอีกนะบอกว่าผมเนี่ยคิดไม่ออกเลยนะครับว่ามันจะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว นะครับผมแล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าในฤดูกาลนี้นะครับน้องเนี่ยถูกผลักดันมาเป็นมือ3ใช่ไหมทำให้ในทุกวันนี้นะฮะ น้องก็ได้โอกาสซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับซึ่งแน่นอนก็ได้ทำงานร่วมกับทั้งแบนเลโน่แล้วก็แรมเดลใช่ไหมครับผมซึ่งโอคอนโวเองเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดถึง2คนนี้ไว้เหมือนกันนะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถึงแม้ว่า เขาเนี่ยจะยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่เลยก็ตามนะครับแต่เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเนี่ยตัวเขาอ่ะมีพัฒนาการที่แบบก้าวกระโดดมากๆนะครับในช่วง1ปีที่ผ่านมาที่เขาได้โอกาสขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเติบโตขึ้นมากนะครับในทุกๆด้านนะฮะ เขาบอกว่า นี่เขาบอกว่าตอนที่ผมเป็นผู้รักษาประตูในเฮลเอ็นเนี่ยนะครับหรือว่าตอนที่ผมได้โอกาสในช่วง pre-season เนี่ย มันต่างกันโดยสิ้นเชิงกับตอนนี้นะฮะ ในตอนนี้นะครับคุณมีนักเตะทีมชุดใหญ่เนี่ยอยู่รอบตัวคุณเต็มไปหมดเลยมันจึงไม่แปลกเลยที่คุณจะพัฒนาตัวเองขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีพัฒนาการขึ้นแบบมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ไม่ใช่สิต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นในแง่ของนักกีฬาหรือในแง่ของมนุษย์คนหนึ่งด้วยเขาบอกว่าเขาเติบโตขึ้นมากๆการสื่อสารเขาดีขึ้นเขาเข้าใจสภาพแวดล้อมดีขึ้นนะครับผมเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยเล่นกับทีม U23 มาแล้วก็หลายนัดนะครับแล้วเขาก็บอกว่านั่นอ่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะครับทุกอย่างที่ผมผ่านมาทุกคนที่ Hale End ทุกคนที่ Academy ช่วยผมได้มากทำให้ผมเติบโตมากขึ้นและทำให้ผมมาอยู่ในวันนี้ผมจะไม่มีทางลืม Hale End เลยและผมก็ตั้งใจที่จะฝึกซ้อมให้ดีแล้วก็ ตั้งเป้าหมายว่าจะลงสนามให้ทีมชุดใหญ่อาร์เซนอลให้ได้สักครั้งหนึ่งนะฮะผมนั่นคือสิ่งที่เขาบอกนะครับโอคอนโว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะแล้วก็นี่ทาง Goal.com เขาก็บอกว่ามันก็จริงนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคือในฤดูกาลหน้าเนี่ยโอกาสของเขาก็ยังดูท่าว่าจะน้อยอยู่ดีนะครับเพราะว่าสโมสรเราเนี่ยนะครับเพิ่งไปเซ็นสัญญาคว้าตัวแมตต์เทอร์เนอร์มาใช่ไหมแมตต์เทอร์เนอร์เนี่ยก็คือเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติอเมริกานะครับมือหนึ่งที่เขาคาดการณ์กันว่าก็น่าจะมาแทนแบนเรโน่แหละใช่ไหมครับเพราะว่า จบฤดูกาลนี้เรโน่น่าจะย้ายทีมนะครับไปหาทีมที่มีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากกว่าใช่ไหมอาร์เซนอลก็เนี่ยก็ได้ไปจากการเซ็นแมตต์เทนเนอร์เนี่ยเอามาเป็นมือ2ทดแทนแล้วนะครับซึ่งเขาก็บอกว่า แมตต์เทนเนอร์เนี่ยมันน่าจะเป็นมือ2แน่นอนแต่ว่าโอคอนโวเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ถูกปัดตกว่าจะเป็นมือ3แบบถาวรนะถ้าหากว่ายังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในสนามซ้อมเนี่ยก็ไม่แน่ว่าอาจจะแซงแมตต์เทนเนอร์ขึ้นมาได้ นะครับผม แต่เขาก็บอกอีกว่าถ้าหากว่ามันจะต้องเป็นมือ3จริงๆเนี่ยเขาก็คิดว่าการที่ออกไปยืมตัวกับสโมสรสักสโมสรนึงเนี่ยแล้วลงเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีมากกว่านะครับผมโดยโอคอนโวเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่ได้ออกไปเล่นฟุตบอลในระดับสูงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผมนะครับมันส่งผลต่ออาชีพผมส่งผลต่ออนาคตผมโดยตรงเลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้าหากว่าผมได้ออกไปยืมตัวกับทีมอื่นเนี่ยสักหนึ่งฤดูกาลเนี่ยและผมเนี่ยได้ลงเล่นทุกอาทิตย์อย่างสม่ำเสมอเนี่ยผมคิดว่ามันจะช่วยผมได้เยอะแน่นอนนะครับมันจะทำให้ผมเนี่ยพร้อมมากขึ้นทั้งด้านกายทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะครับผมและมันจะทำให้ผมเนี่ยกลับมาแย่งมือหนึ่งที่อาร์เซนอลได้อย่าง สมศักดิ์ศรีแน่นอนนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าการลงเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือเป้าหมายของเขา นะครับผม แล้วเขาก็ยังพูดถึงเป้าหมายในอนาคตอีกว่าหลังจากที่เขาเนี่ยนะครับออกไปยืมตัวปุ๊บใช่ไหมแล้วเขาก็จะกลับมาแย่งมือหนึ่งจากแรมเดลแล้วเขาบอกว่าถ้าว่าเขาแย่งมือหนึ่งได้แล้วปุ๊บเนี่ย ลงเล่นในพรีเมียร์ได้แล้วเขาเป้าหมายแบบสูงสุดของเขาเลยก็คือการคว้าแชมป์กับอาร์เซนอลนะครับผมซึ่งเขาก็บอกว่านั่นเป็นความฝันที่เขายังฝันอยู่แล้วเขาตั้งใจที่จะทำให้ได้นะครับเขาเลยบอกว่าดังนั้นทุกวันนี้ผมจึงต้องตั้งใจทำงานตั้งใจฝึกซ้อมให้ได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสมอเผื่อว่าโอกาสจะมาถึงในสักวันหนึ่ง นะฮะนั่นคือสิ่งที่โอคอนโวบอกนะครับ แล้วก็ อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันใช่ไหมบอกว่าคือใน เหตุผล ทั่วไปหรือว่าเหตุผลหลักๆที่ส่วนมากเลยเนี่ยที่ทำให้เด็กส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชอบในฟุตบอลก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการทำประตูใช่ไหมกองหน้ากองกลางหรือว่าแม้กระทั่งผู้เล่นริมเส้นเนี่ยยิงประตูได้เนี่ยมันจะเป็นแบบมนต์เสน่ห์ของฟุตบอลที่ทุกคนชื่นชอบใช่ไหมครับแต่เนี่ยตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่กับโอคอนโวนะครับโอคอนโวเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ชื่นชอบการดูผู้รักษาประตูมาตั้งแต่เป็นเด็กๆอยู่แล้วเขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาชอบในฟุตบอลเนี่ยเขาไม่ได้ชอบคนที่ทำประตูได้แต่เขาชอบคนที่เซฟประตู เซฟลูกบอลไม่ให้เข้าประตูได้เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาเซฟได้เนี่ย มันดีใจเหมือนกับว่าเขาทำประตูได้เองเลยเขาจึงหลงรักในตำแหน่งนี้แล้วเขาก็เฝ้าเรียกว่าไงเขา ตั้งเป้าความฝันว่าเขาจะเป็นผู้รักษาประตูให้ได้และปัจจุบันนี้เขาก็เป็นผู้รักษาประตูแล้วนะครับนั่นคือความฝันในวัยเด็กของเขานะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของประวัติคร่าวๆของโอคอนโวนะครับโอคอนโวเนี่ยนะฮะเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ5ขวบนะครับผมโดยศูนย์ฝึกแถวบ้านของเขานะแล้วก็ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ของเขาเกินอายุนะครับแล้วก็การสื่อสารที่ยอดเยี่ยมนะครับทำให้ฝีเท้าเขาเนี่ยนะฮะไปเข้าตาแมวมองของอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับด้วยวัยเพียง7ขวบนะฮะเขาก็ได้เซ็นสัญญาเข้าศูนย์ฝึก Academy Hale End ตั้งแต่7ขวบนะฮะผมแต่มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะเหมือนกับดาวรุ่งทุกคนนะครับว่าในช่วงแรกเนี่ยมันก็ไม่ง่ายหรอกนะครับซึ่งโอคอนโวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ว่าในช่วงแรกที่เฮลเอ็นเนี่ยไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวนะครับผมโดยโอคอนโวเขาก็เล่าตรงนี้ไว้ว่านะครับเขาบอกว่า ตอนที่เขาเข้าร่วมเฮลเอ็นแรกๆเนี่ยโหมันยากมากนะครับมันตื่นเต้นแล้วก็มันเป็นระบบระเบียบไปหมดเลยนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าช่วงแรกเนี่ยมันยากมากแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่เก่งละมั้งนะครับเขาก็หัวเราะนะคือเขาเป็นคนติดตลกแหละนะครับผมเขาก็บอกว่าส่วนตัวนิสัยส่วนตัวดั้งเดิมของเขาเองเนี่ยนะฮะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจนักนะครับผมเขาเป็นคนที่ สื่อสารเก่งสื่อสารดีแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีความกังวลอยู่ในใจเสมอนะครับผมแต่เขาก็บอกว่าการที่เขาเข้ามาใน Hale End เนี่ยเขาได้รับการปรับปรุงแก้ไขตรงนี้ อย่างดีขึ้นมากๆนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหากว่าให้ผมพูดว่าจุดอ่อนของผมเนี่ยคืออะไรนะครับผมเขาก็คงบอกว่าจะเป็นเรื่องของการครองบอลนะฮะเขาเนี่ยไม่มั่นใจนักนะครับเวลาที่มีบอลอยู่ที่เท้านะครับผมนั่นคือในช่วงแรกๆของเขานะเขาไม่ได้มีความมั่นใจในการเล่นบอลกับเท้านะครับผมแต่เขาก็บอกว่าใน Academy Hale End เนี่ยนะครับผ่านมาหลายปีเนี่ยพวกเขาเนี่ยฝึกซ้อมผมเขาพัฒนาผมให้เล่นฟุตบอลด้วยเท้าได้ดีขึ้นแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเล่นทั้งลูกมือแล้วก็ลูกเท้าเลยนะครับผมแล้วเขาก็ชื่นชม Hale End มากๆว่าเป็นศูนย์ฝึกที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก นะครับผมนักเตะทุกคนเนี่ยที่อยู่ใน Hale End เนี่ยจะเป็นซูเปอร์สตาร์ทุกคนเลยนะครับโอคอนโวบอกนะโหยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ ใช่ครับ โอคอนโวเซ็นสัญญาอยู่เฮลเอ็นเนี่ยตั้งแต่7ขวบใช่ไหม ทุกคนเชื่อไหมเขาใช้เวลาอยู่ในเฮลเอ็นเนี่ยถึง10ปีนะ7ขวบเนี่ยเป็นเวลา10ปีก็คืออายุ17ปีใช่ไหมครับพอ17ปุ๊บนะครับโอคอนโวเนี่ยเขาก็ได้สัญญาอาชีพฉบับแรกจากอาร์เซนอลนะครับผมโดยเป็นแพรเมเดซักเกอร์นะครับยื่น โอกาสครั้งนี้ให้น้องนะครับเขาก็ตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับแรกแบบไม่คิดอะไรเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเฝ้าฝันมาตลอดนะครับผม โดยเนี่ยเขาก็บอกว่า หลังจากที่เขาได้เซ็นสัญญาฉบับแรกปุ๊บใช่ไหมเขาก็ได้มีการมาฝึกซ้อมที่ลอนดอนโคนี่มากขึ้นนะครับผมได้เข้าใกล้เรียกว่าไงได้ใกล้ชิดกับผู้เล่นชุดใหญ่มากขึ้นนะครับผมโดยโอคอนโวนะฮะก็ได้พูดถึงตรงนี้ไปด้วยนะครับเขาบอกว่าโคนี่เนี่ยเปลี่ยนคุณมากนะครับเขาจะเปลี่ยนให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับผมคุณเนี่ยจะต้องปรับปรุงตัวเองด้วยและคุณจะต้องมี character ที่ต่างจากเดิมด้วยนะครับผมมันทำให้คุณเนี่ยมีวุฒิภาวะมากขึ้นคุณจะต้องเรียนรู้ว่าอะไรเนี่ยควรพูดอะไรไม่ควรพูดนะครับผมและแน่นอนว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมรักโคนี่ผมรักเฮลเอ็นและผมรักอาร์เซนอล นะครับผมเขาบอกว่าตอนที่ผมมาโคนี่ครั้งแรกเนี่ยในห้องแต่งตัวตอนนั้นนะมีแต่ผู้เล่นชุดใหญ่เต็มไปหมดเลยซึ่ง มันเป็นอะไรที่ Amazing มากสำหรับเขานะครับผมเขารู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆเลยอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นวันที่ผมไปโรงเรียนวันแรกเลยอ่ะเขา เปรียบเปรยประมาณนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ เวลาก็เดินผ่านไปใช่ไหมครับตั้งแต่วันที่อายุ17ปีที่ได้เซ็นสัญญาฉบับแรกนะครับผ่านมา4ปีนะครับปัจจุบันนี้เขาอายุ21ปีแล้ว นะครับ21ปีแล้ว แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปช่วงแรกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยสัญญาเขากำลังจะหมดเลยแค่1ปีใช่ไหมก็คือสัญญาฉบับแรกที่เขาเซ็นกับเราแหละกำลังจะหมดแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจต่อสัญญายาวออกไปเพิ่มอีก4ปีนะครับผมโดย1คนนะครับที่เป็นตัวแปรสำคัญของการตัดสินใจของโอคอนโวเลยก็คือมิเกลอาร์เตต้านั่นเองนะครับ โอคอนโวเนี่ยนะฮะได้รับการไว้วางใจจากอาร์เตต้ามากๆนะครับผมโดยอาร์เตต้าเนี่ยวางให้เขาเป็นมือ3ของทีมเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าได้ทำงานร่วมกับทั้งแรมเดลแล้วก็เลโน่นะโดยเขา ทั้ง3คนนี้นะครับทั้งโอคอนโวเลโน่แล้วก็แรมเดลเนี่ยนะฮะทั้ง3คนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากๆนะทุกคนเนี่ยจะช่วยเหลือกันตลอดในการซ้อมนะครับผมโอคอนโวเนี่ยเขาก็ชื่นชมรุ่นพี่ทั้ง2คนมากๆเลยนะครับโดยเขาก็ได้พูดถึง รุ่นพี่ทั้ง2คนไว้ด้วยนะเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่า ทันทีนะครับทันทีที่แรมเดลเข้ามาเนี่ยคุณเนี่ยจะเห็น character ของเขาเลยว่าสิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยมันน่าทึ่งมาก ผมเนี่ยไม่เคยเจอใครที่เป็นเหมือนเขามาก่อนเลยผมไม่เคยเจอใครที่เป็นเหมือนแรมเดลเขาดูเป็นคนบ้านิดหน่อยนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับแรมเดลเองก็ยังเป็นคนที่ดีมากๆเช่นกัน นะครับผมเขาบอกว่าแรมเดลเนี่ยทั้งยอดเยี่ยมนะครับผมแล้วก็แบนเลโนเองก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับเขารู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ทำงานร่วมกับทั้งสองคนนะครับเขารู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกที่แท้จริงเลยนะครับผมแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าสำหรับเลโน่เนี่ยนะครับเลโน่เนี่ยเขาบอกว่าในฤดูกาลนี้นะเลโน่เนี่ยตกเป็นสำรองเกือบทั้งฤดูกาลเลยนะ ทั้งที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขายังเป็นตัวจริงอยู่เลยอ่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ยากจะรับได้สำหรับนักฟุตบอลอาชีพนะแต่เขาบอกว่าเลโน่เนี่ย รับมือได้ดีมากแล้วก็น่าทึ่งมากอีกแล้วเขาบอกว่าเลโน่เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนไปเลยทุกคนเขาบอกว่าเลโน่ยังทำงานเหมือนเดิมเขายังทำเหมือนเดิมทุกอย่างทั้งการฝึกซ้อมทั้งบุคลิกการพูดคุยเฮฮาการคุยกับเพื่อนทุกคนเลโน่ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเขายังบอกว่าเลโน่เนี่ยยังทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับวันแล้ววันเล่านะครับเขาก็ยังยินดีกับทุกคนที่ได้โอกาสเลโน่เนี่ยยังเป็นคนเดิมที่ผมรู้จักเสมอนะครับผมและนั่นเนี่ยมันแสดงให้ผมเห็นอะไรมากมายเลยนะจากมุมมองของเขาเขาเป็นคนเนี่ยที่น่านับถือมากจริงๆแล้วผมก็รักเขามากจริงๆนะครับสำหรับแบรนด์เลโน่ นะครับผม เขาก็ยังบอกอีกว่าสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ในทีมระดับท็อปเนี่ยมันมักจะมีหลายครั้งเลยแหละที่คุณไม่ได้ลงเล่นนะครับและนั่นเป็นสิ่งที่คุณจะต้องยอมรับให้ได้ นะฮะผม โอคอนโวก็ยังบอกอีกว่าในทีมนะครับนอกจากแบนเลโน่แล้วนะฮะเขาก็ยังมีรุ่นพี่อีกคนนึงที่เขาเนี่ยเคารพนับถือมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่จะคอยให้คำปรึกษาเขาอยู่เสมอนะครับนั่นก็คือลากาเซต นะฮะโอคอนโวเองนะครับก็ได้พูดถึงลาก้าไว้เช่นกันนะครับเขาบอกว่าลากาเซตเนี่ยนะฮะเป็นบุคคลที่น่าทึ่งมากๆนะครับเขาเนี่ยคอยช่วยเหลือเด็กดาวรุ่งทุกคนเสมอนะครับผมคอยให้คำแนะนำนะครับช่วยในการปรับตัวเสมอแล้วเขาก็เป็นกัปตันทีมที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะฮะ แล้วก็ ใช่อย่างที่เราทราบกันใช่ไหมว่าพอโอคอนโวขึ้นมาทีมชุดใหญ่ปุ๊บใช่ป่ะเขาก็ได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับผมแล้วก็ทาง go.com นะครับก็ได้มีการถามโอคอนโวว่าโอคอนโวเนี่ยในระหว่างที่คุณซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนี่ย คุณเนี่ยไม่ชอบเวลาที่จะต้องเผชิญหน้ากับนักเตะคนไหนมากที่สุดนะครับคือเวลาซ้อมทีมมันต้องมีการแบบซ้อมทั้งเซฟประตูทั้งยิงประตูใช่ไหมนักข่าวก็ถามว่าใครเนี่ยเป็นคนที่แบบยิงประตูได้อันตรายที่สุดในทีมคุณไม่ชอบใครมากที่สุดนะครับผมโอคอนโวเขาก็บอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะผมไม่เคยไม่ชอบใครเลยนะผมชอบทุกคนนะครับผมและผมก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับพวกเขานะครับแต่ถ้าหากว่าจะให้ผมเลือกสักคนว่าการที่จะต้องเซฟลูกยิงใครยากที่สุดเนี่ยถ้าให้ผมเลือกนะผมขอเลือกเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย นะครับเขาบอกว่าเอ็ดดี้เนี่ยเป็นคนที่มีวิธีการทำประตูที่หลากหลายมากและมันก็ยากที่จะคาดเดานะครับผมและอีกคนนึงก็คือกานิชชาก้านะครับผมเพราะเขาบอกว่าชาก้าเนี่ยไม่ใช่คนที่ยิงประตูบ่อยๆนะครับซึ่งแน่นอนแหละมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยลืมไปบ้างว่าเขาก็เป็นคนที่ทำประตูได้เช่นกันแล้วพอเวลาที่เขาได้ยิงปุ๊บมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนทราบนั่นแหละก็คือตู้ม นะครับผมชาก้านี่แรงมากนะครับโอคอนโวเขาบอกว่าก็เป็น2คนนี้นะที่เขาอาจจะไม่ค่อยชอบเผชิญหน้าสักเท่าไหร่ในสนามซ้อมนะครับผม โอเคครับ แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับบทสัมภาษณ์คร่าวๆของ go.com ที่สัมภาษณ์โอคอนโวนะฮะผมก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าอาเธอร์โอคอนโวเนี่ยนะฮะปัจจุบันน้องเป็นมือ 3 ของอาร์เซนอลแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีทรงดีคนหนึ่งนะรูปร่างน้องเนี่ยสูงมากนะครับเกือบ 2 เมตรมาก หน่วยก้านดีมากๆนะฮะแต่ถ้าหากว่าเราเคยดูฟุตบอลทีมสำรองนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในช่วงของ pre-season เนี่ย เราก็จะเห็นเลยนะครับว่าจุดอ่อนของโอคอนโวเนี่ยที่แบบเป็นจุดอ่อนมากๆก็คือการออกบอลด้วยเท้าจริงๆนะออกบอลด้วยเท้าจริงคือจุดอ่อนจริงๆนะครับซึ่งถ้าหากว่าโอคอนโวเนี่ยยังไม่สามารถพัฒนาตรงนี้ได้เนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะว่า อาจจะต้องโดนปล่อยตัวยืมออกไป หรือว่าอาจจะต้องโดนปล่อยขาดเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าฟุตบอล ของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่เป็นการเซตเกมเริ่มมาจากแดนหลังด้วยนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าหากว่าโอคอนโวเนี่ยสามารถพัฒนาตรงนี้ขึ้นได้ น้องจะถือว่าเป็นผู้รักษาประตูคนหนึ่งที่ perfect มากเลยนะเพราะว่า รูปร่างน้องแม่งแบบแม่งโกงอ่ะแม่งได้เปรียบอะอารมณ์เหมือนแบบตีโบกุกตัวตัวใหญ่ๆยาวๆแบบนั้นน่ะแล้วก็สูงใหญ่แข็งแรงด้วยนะครับถ้าเกิดแบบเซฟก็ดีแล้วเล่นบอลกับเท้าได้ดีอีกเนี่ยโหแม่งโกงโกงแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันอายุเพียงแค่ 21 ปีเองนะครับน้องยังพัฒนาไปได้อีกเยอะเลย นะครับผมก็ เอาใจช่วยนะครับโอคอนโวเอาใจช่วยนะครับผมหวังว่าในอีกปีหน้าหรืออีก 2 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นนายในทีมชุดใหญ่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็หวังว่านายเนี่ยจะได้รับโอกาสในพรีเมียร์ลีกเช่นกัน นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาร์เธอร์โอคอนโวนะครับเพื่อนๆล่ะหลังจากที่ได้ฟังบทสัมภาษณ์ของโอคอนโวไปคร่าวๆแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกับเด็กดาวรุ่งคนนี้บ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมและในคอนเทนต์หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรกับใครเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมรอกันได้เลยนะครับผมและก่อนที่จะจากไปนะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้ากันก่อนเหมือนเดิมนะครับผม BK8 นะครับ BK8 นะครับเว็บออนไลน์อันดับหนึ่งในเอเชียนะครับผม BK8 นะครับสามารถแอดไลน์ไปได้เลย หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้เช่นกันนะครับผมขอบคุณนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ลากันไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยกดให้ด้วยนะ เจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยทุกคน ไปแล้ว